ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นที่ส่วนกรูกันอีกแล้วนะคะ ไม่บอกก็รู้ว่าวันนี้มาทำอะไรเนาะถุงใหญ่เบ้อเร่ออยู่ข้างๆนะก็วันนี้เราจะมาต่อเลโก้กันนะทุกคน จะเป็นเลโก้ถ่ายลงไปแล้วล่ะ เป็น LEGO Harry Potter นะ แต่มาดูกันว่ามันคือเซตอะไรเนาะนี่ชแวง น้องเป็นเซตของ Diagon Alley นะ ก็คือเต่า Diagon แต่ว่าเป็นร้านเกมกลวิเศษวีสลีย์นั่นเองนะทุกคน ก็อันนี้เนี่ยไปซื้อมาตอนมันลดราคาแหละ ก็คือไปซื้อที่พารากอนมาเนาะ มีราคาลด สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเต็มมา สามพันหกร้อย เราได้มาในราคา สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะทุกคน พร้อมกับได้ polybag มาหนึ่งถุงเนาะเขาแถมมาให้นะคะ ก็จะเป็นการฝึกควิดดิชนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวอันนี้ถ้าถ่ายเสร็จก็เดี๋ยวลงให้ดูขำๆเนาะเป็นรูปไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเซตเล็ก แต่ว่าวันนั้นที่ไปซื้อเนี่ยคือไม่แน่ใจว่าโปรมันหมดเมื่อไหร่นะทุกคนก็คือซื้อครบ ห้าพัน อ่ะ จะได้เลโก้กล่องเล็กมากล่องหนึ่ง อืม เป็นเลโก้เหมือน อืม อะไรนะ ธนาคารกิงกอด เออ แต่ว่าเป็น เป็นแบบโมเดลด้านในนะทุกคน ไม่ได้แบบเป็น เป็นกิงกอดใหญ่ข้างนอกเนาะ ก็เดี๋ยวเก็บ polybag ไปก่อน วันนี้เรามาดูอันนี้กันดีกว่า เกมกลวิเศษวิสลีย์ของเราว่าจะสวยงามขนาดไหน ดูจากด้านนอกก็คือ แปดบวกนะทุกคน อายุ แปด ปีขึ้นไปก็น่าจะมีความยากหรือว่ามีอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่เบาๆ แกะกันเลยดีกว่า นี่ดูจากด้านหลัง คือตอนแรกไปอ่ะ ตัดสินใจหลายอย่างมาก ก็คือเห็นแบบพารากอนเนาะ ฝรั่งก็เข้าไปเยอะ ก็จะมีเซตของแฮร์รี่อ่ะ เป็นไอซ์แลนด์อยู่ตรงกลางเลย แต่ว่าเราตัดสินใจซื้ออันนี้เพราะด้านหลังเลยนะ ข้างในมันก็คือแบบสีสัน colorful สุดๆ ฟึงฟึงฟึงมา แน่นอน กฎกติกาของเราก็คือการต้องเปิดเล่มก่อนเอ้ยเดี๋ยวนี้ instructor instruction หรือแบบคู่มือมันจะมาในนี้ตลอดเลยมาในแฟ้มเนาะ
Wow.
ขอแกะแบบชั่วร้ายไปเลยนะทุกคน เพราะว่า มันแกะยากอันเนี้ยเขาผนึกมาค่อนข้างแน่นอะเหมือนแบบทากาวมาเลยอะเพราะฉะนั้นการจะแกะมันก็คือการพังมันซะโอ้ยากชึ้งชึ้งโอเค อ่า แล้วก็ในนี้มีสติกเกอร์มาด้วยนะทุกคน ดูแกะซะเยินเลย ไม่เป็นไร ช่างมัน สติกเกอร์มาสองแผ่น สีสันสดใสแบบสุดๆ นะคะ แล้วก็นี่ เล่มหนา หนากว่าที่คิดนะเนี่ย แต่ว่าสวย คือมันจะมีสองอาคารนะทุกคน มันจะมีอันเนี้ย ก็คือเป็นร้านเกมกลวิเศษวิสลีย์เนาะ แล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นร้านอะไรวะ เป็นร้านนกฮูกอะส่งจดหมายนกฮูกอะมาเป็นอันเล็กๆอยู่ข้างๆกัน ถ้าตามเรื่องมันน่าจะแบบอยู่ต่อกันแหละ เขาก็เลยมีร้านนกฮูกมาให้ด้วยนะ ทั้งหมด โอ้โห ยับมาเลยวะ เฮ้ย ไม่เยอะ ไม่เยอะ เล่มมันหนา แต่ว่าไม่เยอะว่ะ ทั้งหมดนี้ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ขั้นตอนนะทุกคน ร้อยแปดสิบแหละ อืม ประมาณ ร้อยแปดสิบ ขั้นตอนกับกี่ถุง เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง ว่ากี่ถุง หาถุงไม่เจอด้วย สิบถุง เฮ้ย น้อย ร้อยแปดสิบ ขั้นตอน สิบ ถุงเท่านั้นเองนะทุกคน โอเซ ไปเริ่มต่อกันเลยดีกว่า ก็คือ อ๋อ นี่เขาจะบอกถุงหนึ่งถุงสองอ่ะ เป็น เป็นไปรษณีย์นกฮูกเนาะ ส่วนถุงสามสี่ไปจนถึงสิบเนี่ย ก็คือเป็น อะไรนะ ร้านเกมกลวิเศษวิสลี โอเซ ไม่รอช้า ไป ไปต่อกัน
A few moments later.
เราก็ต่อเสร็จแล้วนะคะทุกคนใช้เวลาอันนี้ใช้เวลาไม่นานอย่างที่บอกมันมี ร้อยแปดสิบ ขั้นตอนกับสิบถุงเนาะใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงนะคะ ประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งประมาณนี้เนาะที่เห็นชัดๆเลยก็คือ minifigure จะเยอะมาก แต่ว่าบางตัวเราก็จำไม่ได้เนาะเอาตัวที่เรารู้จักแล้วกันนะคะ ก็จะมีตัวนี้ตัวนี้เป็นจินนี่จินนี่วีสลีย์เนาะเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีรอนวีสลีย์เนาะคือส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องวีสลีย์อ่ะก็คือหัวแดงทั้งหมดเนาะเฟร็ดและก็จอร์จนะคะ ทั้งหมดที่เอาเท่าที่จำเป็นที่เรารู้เนาะส่วนใหญ่นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนเป็นอย่าง minifigure ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพนักงานไปรษณีย์เออเพราะว่ามันจะมีตึกนี้ที่เป็นไปรษณีย์นกฮูกเนาะก็คือจริงๆแล้วไปรษณีย์นกฮูกก็คือต่อเสร็จตั้งแต่แรกๆแล้ว เพราะว่าจะเป็นสองถุงแรกที่เราต่อนะคะ detail ไม่มีอะไรมากแต่ว่าถือว่าสวยนะเราก็สามารถที่จะต่อเข้ากับตัวร้านเกมกลวิเศษวิสลีย์ได้เนาะทีนี้เรามาดูตัวเอกนะชิ้นเอกของเราก็คือจะเป็นร้านเกมกลวิเศษวิสลีย์นะคะ หลักๆเลยอ่ะเวลาที่เราใช้ไปอ่ะจะไปกับหน้าต่างตรงนี้เนาะต่อหน้าต่างคือเยอะมากนะคะซึ่งไม่ได้ต่อยากนะเพียงแต่ว่ามันเยอะเฉยๆแล้วก็จะมีในเรื่องของเดี๋ยวพลิกด้านหลังให้ดูนิดนึง ด้านหลังคือจะน่ารักมากนะสีสันสวยงามสุดๆด้านหลังมันก็คือจะเป็นแบบว่าป้ายชื่อ ตัวอุปกรณ์ต่างๆขนมต่างๆที่เขาขาย นะคะก็จะเป็นเรื่องของการติดสติกเกอร์ค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างที่เราบอกสติกเกอร์มีสองแผ่นเลยนะ เนาะแล้วก็ ขอพลิกไปด้านหน้าอีกทีหนึ่งคือด้านหลังไม่มีอะไรส่วนใหญ่มันก็จะเป็น กิมมิคก็คือตัวของเล่นที่เขาขายกับขนมของเขานะคะส่วนด้านหน้าเนี้ย เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีตามขอบก็จะมีชื่อร้านเนาะเป็นเกมกวนวิเศษวิสลี่แล้วก็นี้จะเป็นหัว หัวคนมาเลยนะแล้วก็แน่นอนผมแดงเพราะว่าเป็นเฟกกับจอร์จ นะคะแล้วก็แขนตรงนี้นี่ขยับได้เหมือนในเรื่องเลย เนาะตัวนี้ขยับได้นะคะรวมถึงฝั่งที่ถือหมวกก็ขยับได้เช่นกัน เนาะ น่าจะประมาณนี้ส่วนด้านในอ้อด้านในมีอีกนิดนึง จะให้ดูตรงนี้มีอัมบิดอยู่ ห้อยอยู่ข้างบน เนาะแต่จากเรื่องอ่ะจำไม่ได้ว่าทำไมอัมบิดถึงอยู่ตรงนี้แต่ตัวนี้อัมบิดแน่ๆนะคะ ถามว่างานสวยไหมคืองานมันไม่ได้สูงมากนะทุกคนสูงไม่ถึงหนึ่งไม้บรรทัดอ่ะ คิดว่าประมาณยี่สิบเซนโดยประมาณนะคะก็หาที่ตั้งง่ายอันนี้มันเป็นเซตที่ไม่ใหญ่มากเนาะแล้วก็สองชิ้นนี้มันก็คือสามารถแยกจากกันได้แล้วก็เก็บได้ง่าย นะ อย่าลืมไปหามาต่อกันนะสำหรับคนที่แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้แฮร์รี่เนาะรวมถึงใครที่อยากต่อเลโก้แบบให้ลูกๆหลานๆน้องๆแบบว่าต่อแบบไม่เครียดนะเพราะชิ้นเนี้ยต่อง่ายต่อง่ายจริงๆเนาะแล้วก็สีสันสวยงามนะคะ แนะนำเลยสำหรับสาวกแฮร์รี่นะรวมถึงน้องๆที่สนใจต่อเลโก้ที่มันไม่ยากมากนะคะ สำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะ ก็ ไปหาซื้อมาลองต่อกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะคะทุกคนก็ สำหรับคลิปถัดไป ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นเลโก้หรือว่าจะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไร art toy ต่างๆนะเดี๋ยวเรามารอติดตามกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ